ชานะ ถ้าไม่ผ่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่างั้นนะ ผมตัดสินใจผ่าเลย ลูกสาวลูกชายมาเลยเซ็นรับรองให้ผ่าตัดที่โพธารามเนี่ยนะพอรู้ผ่าได้เลยไม่มีเรื่องมากอะไรเลยนะให้ถ่ายสำเนารูปถ่ายอะไรมามีคนเซ็นรับรองผ่าเลย วางยาสลบผ่าทันทีเลย นี่เคยผ่าหนหนึ่งเนี่ยผ่าที่คอนี่นะ
ดีไหมผ่าดีไหม
เนี่ยทุกวันนี้ก็มือเท้า
มี
สำเนาแต่ทีนี้ว่าผมไปติดต่ออีกครั้งหนึ่งหมอนี้โดนย้ายแล้ว ย้ายไปอยู่ราชบุรีโรงพยาบาลใหญ่ราชบุรี
คนใหม่มาเขาก็รักษาได้เหมือนกันแหละ
ไม่รู้แต่ทีนี้เขา
นี่ไม่ลองที่ตัดใจรักษาที่นี่ดีกว่า
โดนย้าย ลูกชายนี่ก็ส่งมาให้กินนะ ดูแลเรื่องเงินทองอะไรเนี่ยนะ เอาไปคุยเมียมีแต่เงินผู้สูงอายุแค่นั้นนะ
อายุได้
ได้ 700 700
700 กว่า 700 กว่าก็ยังไม่80
จาก700นะ
ถ้า80ได้800
ครับนี่ได้เจ็ด
อันนี้หลังนี้คือ ลูกหลานยังส่งเงินมาช่วย เยอะไหมเดือนหนึ่ง
มากบางน้อยบ้างแล้วแต่เขา
ประมาณเท่าไหร่กี่พัน
3,000 4,000 ประมาณนี้
3,000 4,000ก็ยังโอเค
แต่นานๆมาทีนะ
ครับ
เขาอยู่สมุทรปราการ ลูกชายทำงาน ที่สีช่องสามควาย ข่าวของ ทางรัฐบาลนะ รัฐสภาอะไรเนี่ยนะ ข่าวของช่องสาม
พูดเก่ง พูดเก่งมากนี่เอาสรุปเลยเดี๋ยวจะรีบไปในวันนี้ศูนย์ราชการเทศบาล หลวงพ่อเนี่ยเอาของมามอบให้นะเบื้องต้น
ครับขอบพระคุณมากครับ
นะแล้วเดี๋ยวจะหาทางช่วยเหลือเยียวยาในขั้นตอนต่อไป
ครับ
นะครับวันนี้เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับข้าวสารหลวงพ่อเอามาให้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็มาจากเงินบริจาคของพวกเราบ้างอะไรบ้างเทศบาลด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาช่วยกัน เดี๋ยวจะหาทางช่วยในระดับต่อเดือนต่อไปนะครับแต่อย่างนี้ถือว่ายังโชคดีที่ลูกหลานยังโอเคนะแต่บางรายไม่มีใครมาช่วยเลยนะ
ผมเนี่ยนะ ผมอยากเสนออยู่อย่างหนึ่ง อำเภอแต่ละอำเภอนะของจังหวัดนะ มันควรจะมีหรือประชุมหารือกัน ช่วยเหลือคนชราผู้สูงวัยสูงอายุนะ
ครับ
เกี่ยวกับว่าสถานที่สงเคราะห์ แล้วก็ไอ้บ้านพักคนชราเนี่ยนะอายุ70ขึ้นไปเนี่ยนะ บางคนเนี่ยนะมีโรคประจำตัว อยู่คนเดียวนี่ลำบาก อย่างผมนี่ก็อยู่ลำบากคนเดียว
ไม่ถ้ามีสถานสงเคราะห์คนชรานี่คุณลุง ปรารถนาที่จะเข้าไหม
เข้าพัฒนาที่เสนอนะครับ
ปรารถนานะ มันมีเพื่อนอยู่นะ ก็ยังดีใช่ไหมมีเพื่อนอยู่
ครับมีเพื่อนอยู่แล้วก็ มีหมอมาดูแลบ้างตรวจ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดอย่างนี้ ส่วนใหญ่อะ
สถานที่สงเคราะห์หรือบ้านพักคนชรานะ แต่ละอำเภอเนี่ยควรจะมีนะเพราะว่าจังหวัดมีหลายอำเภอใช่ไหม
เอาเมียอีกคนนึงแล้วก็มีเพื่อน ยังไหวอยู่แล้วเนี่ย
อารมณ์ดี หน้าตาดีอ่ะสมัยก่อนหนุ่มหล่อน่าดูเลยเนี่ย เมื่อก่อนมีเมียกี่คนเนี่ย
มีเยอะ มีเยอะเกิน
ตัวนี้มันดีตัวนี้มัน
ไอ้สุดนี่เป็น
หลายลูก
ผู้เวรผู้กรรม
แม่ยายผม อันนี้อดีตพ่อตาเลี้ยง
นี่จริงๆนะเรื่องจริงนะ ผมพ่อตาเลี้ยงนะเขาลูกเลี้ยงนะ
เป็นความคิดที่ดีเรื่องสถานสงเคราะห์คนชราระดับท้องถิ่นระดับอำเภอความคิดดีนะเป็น
ครับ แล้วอำเภอนครมีก็ดี
คงเป็นขั้นตอนต่อๆไปในการทำงานของรัฐบาลนะ
คืออายุ 70 กว่าขึ้นไปนี่โรคภัยเบียดเบียนนะสุขภาพร่างกายร่วงโรยนะเป็นปกติธรรมดาของมนุษย์เรานะ
ครับ
ทีนี้ดูแลเขาบางทีเจ็บป่วยก็มีนะโรคประจำตัว
บ้านบางแคเห็นไหม ก็ มันเข้าได้นะแต่ไม่ใช่เข้าฟรีนะมันมีค่าใช้จ่ายใช้ตังค์เยอะเหมือนกันนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ
เจริญสุข เจริญสุขทุกท่านอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ยอย่าให้พรพระเลยพระให้พร
ขอให้โชคดี
นี่
พระพรนะพระไม่ให้พรพระ
หลวงพ่ออยู่นี่ไม่ต้อง
นมัสการครับอาจารย์
โอเค
อาจารย์จำวัดอยู่วัดไหนครับเนี่ย
แกพูดเก่ง